พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Ducati ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือรุ่น Panigale V4 3 เวอร์ชันโดยเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน EICMA Show 2017 ประเทศอิตาลีเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2560 ที่ผ่านมาหลังจากที่ Ducati ได้มีการปล่อยหนังโฆษณาแบบ teaser หรือว่า teaser นะครับให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและครั้งนี้ก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน EICMA Show เรียบร้อยแล้ว Panigale V4 คือ generation ใหม่ของเครื่องยนต์ V4 สูบในแบบ Desmosedici Stradale ซึ่งเป็นการพัฒนาเครื่องยนต์ Desmosedici มาสู่ถนนคำว่า Stradale ก็แปลว่าถนนนั่นเองครับเครื่องยนต์ V4 สูบบล็อกนี้ให้ปริมาตรที่สูงถึง 1,103 ซีซีถ้าเป็น Panigale V4 รุ่น Standard และเวอร์ชัน S ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 214 แรงม้าแต่ถ้าเป็นรุ่น Special นะครับจะมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 226 แรงม้าเลยทีเดียวครับนับเป็นการปลดปล่อยพลังแรงม้าสูงสุดเท่าที่เคยทำมาของ Ducati กับมอเตอร์ไซค์ Standard และรุ่น Special ที่ได้มีการรีดแรงม้าออกมาอย่างมากมายถล่มทลายเหนือชั้นกว่า 4 ค่ายญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัดต้องบอกเลยครับว่าการทิ้งเครื่องยนต์ L-Twin ของตระกูล Panigale ไปอย่างไม่เสียดายนั้นเป็นการเริ่มต้นสู่ตระกูล V4 อย่างยิ่งใหญ่โครงสร้างตัวถังนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยยึดติดกับเสื้อสูบหน้าและเสื้อสูบหลัง subframe ท้ายนะครับแยกชิ้นส่วนกันน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่198 กิโลกรัมถ้าเป็นรุ่น Special น้ำหนักเบานะครับอยู่ที่195 กิโลกรัมเบากว่าประมาณ 3 กิโลครับ Panigale V4 มี 3 โหมดขับขี่ก็คือ Race Sport แล้วก็ Street มาพร้อมกับระบบ ABS Cornering Bosch Evo ก็หมายถึงเบรก ABS จะทำงานในขณะเข้าโค้งด้วย Ducati Traction Control Evo นะครับก็เป็นระบบที่ป้องกันล้อหลังหมุนฟรี Ducati Slide Control ชัดเจนนะครับก็คือป้องกันการสไลด์ของล้อหลังและล้อหน้าตามมาด้วย Ducati Wheelie Control Evo ซึ่งก็หมายถึงระบบป้องกันล้อหน้ายกลอยขึ้นมา Ducati Power Launch Control ก็หมายถึงระบบที่ช่วยในการออกตัวให้ได้รอบสูงสุด Ducati Quick Shift Up and Down Evo ระบบปรับเปลี่ยนเกียร์แบบขึ้นลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์นอกจากนี้แล้วยังมีระบบ Engine Brake Control Evo นะครับแล้วก็ยังมี Ducati Electronic Suspension Evo ปรับไฟฟ้ากับโช้คหน้าหลังถ้าเป็นรุ่น Panigale V4 และ V4S จะใช้โช้คอัพหน้าแบบ Upside Down ของ Showa BPF Big Piston Fork นะครับขนาดแกน 43 มิลลิเมตรโช้คอัพหลังเป็นของ Sachs ถ้าเป็นรุ่นของ Special นะครับจะมีโช้คอัพหน้าของ Öhlins รุ่น NIX 30 โช้คอัพหลัง Öhlins TTX 36 Ducati เปิดราคา Panigale V4 อยู่ที่ 19,250 ปอนด์คิดเป็นเงินไทย 834,000 บาท Panigale V4S 23,895 ปอนด์คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 135,000 บาท รุ่น Panigale V4 Special รุ่นพิเศษนะครับ 34,995 ปอนด์คิดเป็นเงินไทยนะครับ 1,517,000 บาท มีเพียง 1,500 คันเท่านั้นครับกำหนดส่งมอบรถอยู่ในช่วงเดือนมกราคมปี 2018 ครับนับเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของ Ducati กับ Panigale V4 ทั้ง 3 เวอร์ชันให้พลังแรงม้าสูงสุดที่เร้าใจ ส่วนราคาในเมืองไทยจะเป็นเท่าไหร่ ไปดูกันที่งาน Motor Expo ที่จะมาถึงนี้ครับ